สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ตรงกับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเหรอ เอามานี่สิ้นเดือนจัง
ค่ะ สิ้นเดือนแล้ว
สิ้น มื้อกับมือเลขออกตัว
<laughs> ได้เบิ่งหมวกกันน็อกไว้ก่อน
<laughs> อีหยังก็
เบิ่งหมวกกันน็อกไว้ก่อน
อีหยังก็ เอาสิใส่เฮ็ดหยังหมวกกันน็อกอ่ะ บอกเลขบ่ถูกบ่ มี
เดี๋ยวเขาโยนของหนูมาเวทีเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ก็คือได้ตุนศาสตร์เด้สิได้ใส่หมวกกันน็อกกับนั่น ก็บอกให้มันถูกตัวสาว
โอ้ย บอกให้มันถูกจั่งใดเราบ่มีเส้นเลขเดะแม่
เอาคือบ่ซื้ออันนี้ก่อน
พอแต่สิมีเส้นเลขแล้วสิไปบอกเขาถูก
เอาเหรอ
คืออันอิหยังก็แม่น้ำหนึ่งอะ
อิหยังก่อน
คือแม่ คือเจ้าแม่น้ำหนึ่งนั้น ฉันบ่มีเส้นนำเพิ่นเดะ พอแต่สิไปบอกเลขเขาถูก
เอาบ่
หยอกเล่นซื่อๆ
บอกมันถูกตัว
บอกบ่ถูกก็สิมาโทษหนูอีก ด่าว่าลงเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เอามันเป็น โชคลาภมันรู้จักว่าตัวนี้ว่าก็ตัวขายฮอดหน้าพุ่นแล้วซื้อ เนาะพี่น้อง อืม <laughs> แล้วว่าคันบอกว่าถูกงวดนี้สิได้ใส่หมวกกันน็อกแต่เล็ดตัวลูกข้อยแท้ อืม เอามั่นใจตัวใดเอาเอาเอาตรงๆดู
บ่แม่หนูบ่มั่นใจตัวใดทั้งสิ้นแหละ
เอา
เพราะว่าคนก็คือคนหนูบ่เคย อั่น บอกเลขเขาถูกจักเทื่อเดะ
เอาเหรอ จักละหามีแนวดลบันดาลใจให้แบบ ให้ต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้จั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าสังหรณ์ใจคิดว่า ตัวตรงบ่ออกกันบ่
อืม
คิดว่า เออ อ๋อ ไม่เป็นไรให้อภัย เอายางมาหัวแต่สามนาทีนึงเหรอ
ให้อภัยเหรอ
ให้อภัยอยู่นะ
ให้อภัย
เห็นบ่พุ่นเลยพี่ๆ